พี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวผมสิป่นกุ้งให้กินครับ นี่คือกุ้งนะครับ ไปใส่สิ่งมานะครับ
โอ้
กุ้ง
ใส่สิ่ง
แต่ว่ามื้อนี้บ่ให้หลานสาวมันเฮ็ด เพราะหยังว่าติ เพราะว่าย่านมันป่นบ่เป็น
กับข้าวอีสาน
มันเป็นกับข้าวอีสาน กับข้าวแบบลาวๆ ครับ เดี๋ยวน้ำปลาแดกมาก่อน นี่คือน้ำปลาแดกนะครับ ต้มไว้แล้ว นี่น้ำปลาแดกนะครับ ป่นกับป่นบ่ยาก ครับ เดี๋ยวต้มให้ครับ ต้มให้ครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ เพิ่นบอกให้
พ่อ
ตา
สวัสดีครับ
เออ มาสวัสดีครับก่อน
ยินดีต้อนรับนะครับ
เออ มาใกล้ มาสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ กดไลค์กดแชร์
เริ่มได้แล้วครับ
เอาพูดหน่อย พูดหน่อย
ขั้นตอนแรกนะครับ เอาโอเคนะ เดี๋ยวหนูไปนั่งรอตรงนั้นนะ เดี๋ยวตาต้มให้นะ ไข่นะ โอเคไหม อย่าให้ใช้ขวดอาหารนะ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ครับพี่น้องครับ
กุ้ง เบิ่งกุ้ง
อันแรกเขาก็สิมักเผ็ดบ่ บ่มักเผ็ดปานใด เอาส่ำนี้ เดี๋ยวผู้หญิงกินนำบ่ได้นะครับ
ดูดให้ตัว
ครับ เดี๋ยวนี้ให้อีนางฝนมันอันนั่น มันไอ้นั่นให้ครับ เอาลงเลยครับพี่น้อง เพราะว่าล้างดีแล้วครับ เอาลงครับ แต่ว่าตรงสายตาหลายๆ เนี่ยบอกไป ให้มันซอยหอมให้ครับ เพราะว่ามันสิป่นบ่เป็นนะ
ยันข้าวคั่วใส่ตาเหี่ยวแตกคือพี่น้องว่าเด้
นี่ครับ กุ้ง
ครับ
มื้อเช้าปักผิด ปักผิด
โอเค
ปักผิดเพราะหยังว่าที่ปักสาบ่ถืกแม่หลายกว่าไหม
หืม
ปักผิดคือปักสาบ่มีหลายกว่า
บ่
อันนั้นปักถืกนะมึงเอ้ย คุถังไง ครับพี่น้อง ผมสิมีคลิปก้อยปลาซิวให้เบิ่งอีกเด้อครับ แล้วตำปลาซิวเลยครับ
เดี๋ยวพ่อไปเอาให้ แม่ต้มไข่ให้นะ
ต้มไข่ให้เพิ่นได้หาเบิ่งล่ะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว
เสียงอีหยังนั่น
ลงสีตัว ลงเฮ็ด ลงสี
โอ้ ลงสีน้อยติ มันเสียงไดน้ำ
แล้วได้น้ำยังเนาะครับ เรียบร้อยแล้วที่การตำพี่น้องครับ คือจะตำมันหมุนเด้อ ใส่หน่อย
ยายไปใส่ละยาย
ไปโรงเรียน
สาวนักเรียน
สาวนักเรียนจะเป็น มาเบิ่งซ้ำนี่ครับ แค่ตำแหลกนะครับ แค่ตำแหลกหลายครับพี่น้องครับ มาเบิ่งสิเอาขนาดนี้นะครับ อันนี้คือบักกอกนะครับ กอก กอกพี่น้อง มันบ่ได้ยากปานใดเด้ บ่ยากเท่าขางัวขาควายหรอกครับพี่น้องครับ เอาจากนั้นครับ
ใส่บักกอกแล้ว
ใส่ขวดใส่ผงชูรสได้ป่ะที่นี่ แป้งนัวนะครับพี่น้อง <laughs> แป้งนัว แป้งนัวแล้วก็เอาน้ำปลาแฮม ไม่เราสิว่าเหมือนคือมันน่ะ ไปหน่อยนิดนึง ครับ จากนั้นครับเราก็จะ เอาอันนี้ใส่ อันนี้คือน้ำปลาแดก เป็นปลาแดกลาวๆเฮา ปลาแดกอีสานเฮาครับ ใส่หลายมันสีนั่นเด้เห็ดพวกอุยุนะอุจุเขาเอิ้นมันว่า
น้ำอุจุ ป่นกุ้ง
นี่คือ
ใส่น้ำอุจุ
กุ้งครับ ปัจจุบันก็
หอมฉบับ ข้าวคั่วมีบ่ มึงบ่ใส่
ใส่หัวไปลาบตัว
คนละสูตรบ่
เขาไม่ว่าปนเดือ
โอ้ย
ใส่หัวเป็นลาบปนกับลาบคล้ายๆกันนะพี่น้อง ครับ ถ้าใส่กับหัวนี่เป็นลาบทันที อ๋อ
คือหน้าคนน่ะที่คันเอาแป้งเอาหยังเข้าไปก็เป็นแต่งหน้า
เป็นแต่งหน้าคันว่าแป้งใส่กะเป็นหน้าบ่แต่ง
โอ้ อันเดียวกันอยู่แต่ว่า
พี่นางนี่มันคือซอยแบบนี้เนาะจริง บ่เข้าใจครับพี่น้องลางเทื่อเพิ่นบ่เคยเฮ็ด
เพิ่นเคยเฮ็ดแต่กับข้าวทางเพิ่น
นี่มันขาด บ่ได้ อันนี้คือผักแพรว ใส่แหน่จักหน่อยก็ได้บ่ต้องใส่หลาย ต่อไปสิมาก้อยปลาซิวได้บ่ทีนี้
โอ้ ได้ฮอดปลาซิว
ปลาซิว มื้อเช้าไป เอาปลาขอนนำก็เลยให้ลุงหนอมนะครับผู้เพิ่นเฮ็ดนาให้กิน เพิ่นจับไปให้เพิ่นจับกินเลย เอาเรามาซิมมึง เรามาซิมมึงจานนี้เข้มเนาะเพราะเดี๋ยวนี้ปากฟิวแล้ว
ปากคือฟิวกันละยายซิมเถาะตักโลด
มันสิจางเข้มเอามาก่อนซะอีกวะ
อาจารย์ใส่เจ้าหน่วย
หน่วยเดียวใส่อีกวะ
ใส่ตัว
เนาะเดี๋ยวครับสิไปเอามาก่อน
มันสมๆซะก่อนเด้มันจังสิคัก
ว่ากับปูหน่อยครับพี่น้องนี่ตำปูหน่อยใส่มะขามพอดีวะ นี่จางเจ้าขอว่าจางอยู่
จางหน่อยหนึง บ่หลายเด้
ครับพันพี่น้องกินเค็มเขาเจ้าสิว่าเฒ่าเนาะ เป็นสั่นเด้ อ้าวจางหน่อยหนึงเขากะ จะใส่ อันนี้คือน้ำปลาร้าปรุงครับพี่น้อง น้ำปลาร้าปรุง พอนะครับ ใส่หลายมันสิเค็ม เอาละ ห่วย
เฮ็ดแนวกิน
อยู่ใส่เนาะบัดทีนี้
ดีปานนี้เป็นตาเอาเมียอีกจักคนอยู่
สิหาอีกอยู่
<laughs> ยังกินข้าวเหรอ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ปัดที่นี่ก็คือสิตักใส่ถ้วยก่อน เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาที่ถ้วย
ทางพุ่นก็กำลังป้อนลูก
นะครับ
เขาคอมเมนต์มามีแต่ว่าตามใจลูกเด้อว่าซั่น พี่น้อง อาจารย์อธิบาย
ว่าหัน
อธิบายปูให้แหน่ เพิ่นว่า อ้ายคือฮู้ว่ามันเป็นปูแม่ วานนี่นะ คลิปเมื่อวาน
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
มันมีปูไว้อยู่ในนี่
มีตัว
จับให้เบิ่งตัวแม่ตัวผู้นะ
มานี่ครับ แป๊บนึงครับ มาเด้อ
เดี๋ยวสิให้ผู้เชี่ยวชาญผู้คักเติบเพิ่นอธิบาย
เพราะว่าส่วนมากจะมีแต่ผู้สาวชื่อว่าปูนะ มา
โอ้โห
มาดูครับ ถ้าเสียวางไหน อันนี้ฮู้อยู่เนาะ ปลาเข็ง
อันนี้ปลาเข็ง <laughs> อันนี้ปู
อันนี้ปลาคอ
เออ นี่ปลาคอ สิบ่คือกันดอก
เออ อันนี้บักหอยจูบ หรือว่าบางคนเอิ้นบักหอยขมนะครับ
หอยจูบ
อันนี้คือปลากระเดิด แต่ตัวมึงดีๆเด้อ อันนี้คือแมงตับเต่าหรือว่าแมงกีเต่าครับ
แมงกีเต่า
ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือว่ามันเป็นตัวแม่
ตัวแม่
ถ้ามันมีหอกออกมาเนี่ย เดี๋ยวหาเบิ่งกัน
หอกแหลมๆอยู่ท้อง
หอกแหลมๆอยู่ท้องนั่นคือตัวเถิกนะครับ มันมีอาวุธเป็นของกับของส่วนตัวครับ เอามาเบิ่งครับ นี่คือกับปู
บ้านนี้ปู
อันหนีบกันหาแม่มันอย่างมันทีนี่ เอาเออ อันนี้ครับปูเถิกครับ เฮาให้เฮาสังเกตท้องครับ
สังเกตท้อง
ถ้าปูเถิกมันสิแจออกบ่ได้ มันสิงาออกบ่ได้ มันสิบ่มีหม่อง
อ๋อ นี่เตียวมันเถอะเขาเจ้าเอิ้นว่าเตียว
แม่นเตียว
เออ มันสิน้อย
ๆ มันสิน้อยๆ นี่ นี่ นี่
เตียวซ้ำนี่
นี่ นี่ นี่
สังเกตตัวนี้ นี่คือตัวผู้
เออ เอาง่ายที่แน่ๆ คืองะขึ้นบ่ได้ละ ถ้ามันไอ้ตั้งท้องก็คือว่ามันกะบ่ฮู้ว่าสิเอาลูกไว้ไสนะครับ นี่คือตัวผู้เด้อพี่น้อง
นี่เด้อ ตัวผู้ มันสิเป็น สังเกตท้องมันเป็นแบบนี้
เออ ตัวผู้แล้วกล้ามมันจะใหญ่เด้ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ มันก็กล้ามใหญ่ ลามี อยา ครับ
นี่ตัวผู้
นี่คือตัวแม่นะครับ บัดทีนี้
สังเกต ตัวแม่ นี่คือตัวแม่
นี่ตัวแม่กล้ามจะน้อยนำ แล้ว
กล้ามจะน้อย
มองนี้ครับ
มองท้องมันสิเป็นผืนเดียวกัน
มองท้องมันสิเป็น
มองนี้คือเอาไว้เก็บไข่
เก็บไข่นี่ครับ นี่เป็นสีสังเกตนะครับ
เออ นี่
แล้วมองเขาเองก็มองเตียวมันนี่ มันจะงาบ่ได้
มันเบิ่งหีมัน
ครับพี่น้อง อันนี้คือกับปูครับ อันนี้ก็เป็นผู้สาวกับประมาณ
ปูแม่
15 16 ปี
เออ ปูสาวซ้ำน้อย
เออ นี่ละ นี่ละ
บ่ทันเป็นเม่นตัวนี้
นี่ วัยน้อง 16 ขวบปี สมส่วนโสภีและพวกผู้ชายต่างหวัง เก่งกาจและสามารถจอมคนนี้ล่ะนะครับ
นี่คือปูแม่
ไหนจับเบิ่ง
อันนี้ปูผู้
ปูผู้อีกครับนี่ครับ
เออ นี่ปู
บ่ต้องไปเบิ่งไกลดอก เอาแค่ว่างะมันบ่ได้ ยังว่าตีออกบ่ได้แหม นี่แหมตีมัน
ท้องมันนี่คือเจ้าคันแถวบ้านร้อยเอ็ดโพธิ์ชัยเขาสิเอิ้นเตียวมัน
ตีออกบ่ได้ นี่ตีได้นี่แม่ อันนี้เถือกคือกัน ตัวน้อยๆนี่ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นเถือก
นี่ปูแม่
ปูแม่ครับ นี่คือมันตีได้นี่
ปูแม่นี่ เตียวมันนี่
ครับ โอเค
อันนี้เด้อพี่น้องผู้หายข้อสงสัยอะเนาะ
หายแล้วครับพี่น้องสงสัยแล้ว โอเคครับ
ปลาเข็งแม่นี่ดิ ไอ้ปลา
ปลาเข็งแม่นี่
ปลาเข็ง มองไปสอนเมื่อวานนี่แหละเพิ่นสาแล้ว
เพิ่นสาแต่ว่าบ่เอา เอาไป
บ่เอาหมด บ่เอาให้ เอาให้เพิ่น ให้พี่น้องไปกิน
นะครับ ผู้ไปเรียนได้กิน เพิ่นเอาไปให้เพิ่นเอาไปกิน ต่อไปพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเบิ่งต่อไปคือคลิปก้อยปลาซิวครับ เอาปิดคลิปนี้ไปก่อน
สิก้อยปลาซิว เดี๋ยวไปเบิ่งแม่กับลูกป้อนข้าวเพิ่นก่อน เฮงๆ ให้พ่อนอน นอนกับใครนะ
นี่
ให้พ่อนอนกับใคร
อื
ป้อนข้าวกินกับกอไก่
ดูเห็นไหมครับ
อ่ะ คลิปนี้ปิดซ้ำนี่ซะก่อน ไปเบิ่งก้อยปลาซิวคลิปต่อไป